สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ สี่สิบห้า สายตาที่จับจ้อง ซูเหยารู้ดีว่าความรู้สึกที่เธอสัมผัสได้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนพลังงานที่แผ่ซ่านออกมาจากชายหนุ่มคนนั้นเป็นสิ่งที่เธอมั่นใจว่ามันคือร่องรอยของพลังที่คล้ายกันที่เธอตามหามาตลอด นั่นคือเขาซูเหยาพูดเสียงเบาเราต้องตามเขาไป มู่หยางและหลี่อี้มองไปที่พ่อค้าคนนั้นที่กำลังเดินห่างออกไปเรื่อยๆพวกเขามองไม่เห็นความพิเศษใดๆในตัวเขาแต่ก็เลือกที่จะเชื่อในคำพูดของซูเหยาพวกเขาทั้งสามคนเริ่มเดินตามไปอย่างเงียบๆโดยไม่ให้เขารู้ตัว แต่การตามรอยหลงเทียนนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดเขาราวกับมีดวงตาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเขามักจะหยุดเดินอย่างกระทันหันหรือเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆอย่างรวดเร็วทำให้ซูเหยามู่หยางและหลี่อี้ต้องใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีในการหลบซ่อนตัว ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อหาช่องว่างในการตามรอยหลงเทียนเธอสามารถมองเห็นถึงเส้นทางที่เขาจะเดินล่วงหน้าเพียงเสี้ยววินาทีทำให้เธอและเพื่อนสามารถหลบซ่อนตัวได้ก่อนที่เขาจะหันมามอง เขาฉลาดเกินไปหลี่อี้กระซิบด้วยความหงุดหงิดเขาต้องรู้แน่ๆว่าเราตามเขามา เขาอาจจะแค่ทดสอบเราซูเหยาตอบพร้อมกับยิ้มบางๆถ้าเขาเป็นคนที่ข้าคิดเขาก็ต้องการจะรู้ว่าเรามีความสามารถแค่ไหน พวกเขาตามหลงเทียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงร้านขายผ้าที่ดูเหมือนจะธรรมดาในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งหลงเทียนเดินเข้าไปในร้านและประตูไม้ก็ปิดลงอย่างเงียบๆซูเหยารู้สึกได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่แผ่ซ่านออกมาจากร้านนั้นมันเป็นพลังงานที่ซับซ้อนและมีชั้นเชิงไม่ใช่แค่พลังที่ใช้ในการต่อสู้แต่เป็นพลังที่ใช้ในการสร้างกับดักที่มองไม่เห็น ระวังซูเหยาพูดเสียงเบาเขาอาจจะสร้างกับดักไว้เพื่อทดสอบเรา ในขณะที่พวกเขากำลังสังเกตการร้านขายผ้าจากระยะไกลทันใดนั้นเองพื้นดินที่พวกเขาเหยียบอยู่ก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงและกำแพงอิฐที่อยู่ข้างๆก็เริ่มสั่นคลอนราวกับจะล้มลงมาทับพวกเขา มู่หยางและหลี่อี้รีบชักอาวุธขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้แต่ซูเหยากลับส่ายหน้าหยุดเธอพูดเสียงดังนี่ไม่ใช่เรื่องจริง ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองทะลุผ่านภาพลวงตาที่กำลังเกิดขึ้นเธอเห็นถึงคลื่นพลังงานที่กำลังบิดเบือนการมองเห็นของพวกเขาและเธอก็รู้ดีว่าหากพวกเขาหลงกลและโจมตี กับดักที่แท้จริงก็จะทำงาน มู่หยางหลี่อี้นี่คือภาพลวงตาซูเหยาตะโกนเราต้องหนีไปจากที่นี่ เธอดึงมือของพวกเขาทั้งสองคนและเริ่มวิ่งไปตามเส้นทางที่เธอเห็นในการมองเห็นรอยแยกมิติเธอใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อหน่วงการเคลื่อนที่ของกำแพงอิฐที่กำลังจะล้มลงมาทับพวกเขาและใช้ความสามารถของเธอในการนำทางพวกเขาหลบหนีจากกับดักได้อย่างหวุดหวิด เมื่อพวกเขาออกมาจากตรอกนั้นได้สำเร็จหลงเทียนก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดเขายืนอยู่หน้าปากตรอกด้วยรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความฉลาดและเฉียบคม ยินดีต้อนรับสู่แคว้นหนานแขกผู้มีเกียรติหลงเทียนพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครที่สามารถมองทะลุผ่านภาพลวงตาของข้าได้เจ้าเป็นใครกันแน่ ซูเหยามองเข้าไปในดวงตาของเขาเธอมองเห็นถึงพลังที่คล้ายคลึงกับของเธอเองและเธอก็รู้ดีว่าเขาไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาอย่างที่คิด ข้าก็เป็นเพียงแค่นักเดินทางคนหนึ่งที่เดินทางมาค้าขายในแคว้นของท่านซูเหยาตอบอย่างฉลาดแต่ข้าก็มีความสามารถในการมองทะลุผ่านภาพลวงตาที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หลงเทียนยิ้มออกมาน่าสนใจเขาพูดข้าไม่เคยเจอใครที่มีความสามารถเช่นนี้มาก่อนข้าอยากจะรู้ว่าเจ้ามาจากที่ไหนกันแน่ ซูเหยารู้ดีว่านี่คือบททดสอบที่เขาต้องการจะรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเธอเธอไม่ตอบคำถามนั้นแต่เธอกลับถามคำถามกลับไปท่านเป็นใครกันแน่ท่านไม่ใช่แค่พ่อค้าท่านคือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับพลังมิติใช่หรือไม่ หลงเทียนมองเธอด้วยความประหลาดใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครที่สามารถมองทะลุผ่านตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ เจ้าฉลาดมากหลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มข้าชื่อหลงเทียน และข้าก็เป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับพลังมิติเหมือนกับเจ้า การเผชิญหน้าในครั้งนี้ได้นำมาซึ่งความจริงที่น่าตกใจที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนและซูเหยาก็รู้ดีว่าเธอได้พบกับมังกรตัวต่อไปที่เธอตามหามานานแล้วและการเริ่มต้นของเกมใหม่ที่ซับซ้อนกว่าที่เคยเป็นมาก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่สี่สิบหกเสน่ห์ของซูเหยา สายลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านใบหน้าของซูเหยาเธอยืนอยู่หน้าหลงเทียนที่กำลังยิ้มอย่างเป็นมิตรแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความฉลาดและเฉียบคมมู่หยางและหลี่อี้ยืนอยู่ด้านหลังของเธออย่างระมัดระวังพวกเขาไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นมิตรหรือศัตรู เจ้าฉลาดมากหลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครที่สามารถมองทะลุผ่านภาพลวงตาของข้าได้เจ้าเป็นใครกันแน่ ซูเหยารู้ดีว่านี่คือบททดสอบที่เขาต้องการจะรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเธอเธอไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรงแต่เธอกลับยิ้มและพูดว่าข้าก็เป็นเพียงแค่นักเดินทางคนหนึ่งที่เดินทางมาค้าขายในแคว้นของท่านแต่ข้าก็มีความสามารถในการมองทะลุผ่านภาพลวงตาที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หลงเทียนหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานน่าสนใจเขาพูดข้าอยากจะรู้ว่าเจ้ามาจากที่ไหนกันแน่ นั่นเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญขอรับซูเหยาตอบอย่างฉลาดที่สำคัญคือเรามีเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายอะไรหลงเทียนถามด้วยความสนใจ การหยุดยั้งเงาอำนาจที่ซ่อนเร้นที่กำลังใช้สงครามเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าซูเหยาพูดอย่างตรงไปตรงมา หลงเทียนเงียบไปครู่หนึ่งเขามองเข้าไปในดวงตาของซูเหยาและเห็นถึงความจริงใจที่อยู่ในใจของเธอแล้วเจ้าจะทำอย่างไรเขาถามพวกเขามีพลังที่ยิ่งใหญ่เจ้าจะเอาอะไรไปสู้กับพวกเขา ซูเหยาสะบัดยิ้มข้าไม่ได้มีพลังที่ยิ่งใหญ่เพียงคนเดียวเธอพูดพร้อมกับหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ข้ามีเพื่อนที่พร้อมจะสู้เคียงข้างข้าและข้าก็มีเสน่ห์ที่สามารถรวบรวมพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ หลงเทียนรู้สึกประหลาดใจในคำพูดของซูเหยาเขายอมรับว่าเธอเป็นคนฉลาดและมีเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดผู้คนได้ง่ายและเขาก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างให้กับเธอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเล่าเรื่องราวให้เจ้าฟังหลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มแต่เราต้องหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ หลงเทียนพาพวกเขาไปที่ร้านขายผ้าของเขามันเป็นร้านที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ซูเหยารู้สึกได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่แผ่ซ่านออกมาจากร้านนั้นหลงเทียนเล่าให้พวกเขาฟังว่าเงาอำนาจที่แท้จริงนั้นเป็นองค์กรลับที่สืบทอดความรู้เกี่ยวกับพลังมิติมานานหลายศตวรรษและพวกเขากำลังใช้สงครามเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาไม่ใช่แค่องค์กรลับแต่พวกเขามีเป้าหมายที่จะสร้างโลกใหม่ตามที่พวกเขาต้องการหลงเทียนพูดและพวกเขากำลังใช้รอยแยกมิติที่ซูเหยาตามหามาตลอดเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายนั้น ซูเหยาได้ข้อมูลที่สำคัญจากหลงเทียนทำให้เธอเข้าใจถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของศัตรูและเธอก็รู้ดีว่าการจะเอาชนะพวกเขาได้นั้นเธอต้องสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งกว่าที่เธอเคยมีมา แล้วท่านล่ะท่านจะเข้าร่วมกับเราหรือไม่ซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง หลงเทียนมองไปยังซูเหยามู่หยางและหลี่อี้สลับกันไปมาเขามองเห็นถึงความจริงใจที่อยู่ในดวงตาของพวกเขาและเขาก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับพวกเขาอย่างไม่มีข้อสงสัย ข้าจะช่วยเจ้าในภารกิจนี้หลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มแต่เจ้าต้องระวังให้ดีเพราะพวกเขามีตาข่ายที่มองไม่เห็นและพวกเขาก็กำลังจับตามองเจ้าอยู่ ซูเหยารู้สึกโล่งใจอย่างยิ่งเธอได้รวบรวมมังกรที่เธอตามหามานานได้แล้วถึงสี่คนและเธอก็รู้ดีว่าการจะเอาชนะเงาอำนาจที่ซ่อนเร้นได้นั้นเธอต้องใช้เสน่ห์และไหวพริบทั้งหมดที่เธอมีในการรวบรวมพวกเขาให้ครบถ้วน มู่หยางและหลี่อี้ที่เฝ้าสังเกตการการสนทนาของซูเหยาและหลงเทียนต่างก็รู้สึกประหลาดใจในความสามารถของซูเหยาที่สามารถโน้มน้าวให้หลงเทียนเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญได้ เจ้าทำได้อย่างไรหลี่อี้ถามด้วยความทึ่งเขาเป็นคนที่ระแวงคนง่ายแต่เจ้ากลับทำให้เขาเชื่อใจในตัวของเจ้าได้ง่ายถึงเพียงนี้ ซูเหยาสะบัดยิ้มข้าไม่ได้ทำอะไรเลยขอรับเธอพูดข้าเพียงแค่พูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟัง และแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีเป้าหมายเดียวกัน มู่หยางพยักหน้าอย่างเข้าใจเขารู้ดีว่าเสน่ห์ของซูเหยานั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลังกว่าดาบและปืนใหญ่และเขาก็รู้ดีว่าการที่เขาได้ร่วมเดินทางไปกับเธอในครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต พวกเขาทั้งสี่คนได้กลายเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการแล้วและพวกเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดที่พวกเขาเคยเจอมาซูเหยารู้ดีว่าภารกิจของพวกเขายังคงอีกยาวไกลแต่เธอก็ไม่ได้เดินอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว การเดินทางครั้งนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเธอมีมังกรทั้งสี่คนที่พร้อมจะร่วมสู้เคียงข้างเธอเพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ ตอนที่ สี่สิบเจ็ด การปรับเปลี่ยนแผน ข่าวร้าย เสียงของพ่อค้าที่วิ่งเข้ามาในถ้ำลับดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบหลี่อี้หันไปมองเขาด้วยความไม่พอใจมีอะไรทำไมถึงต้องตื่นตระหนกกันด้วย ท่านพวกขุนนางกังฉินกำลังวางแผนที่จะทำลายพวกเราพ่อค้าคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวพวกเขาได้รับข้อมูลที่รั่วไหลไปและพวกเขากำลังจะเปิดโปงเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทุกคนในถ้ำต่างก็อยู่ในภาวะตึงเครียดและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปเพราะพวกเขาไม่มีเวลาพอที่จะวางแผนการใหม่หลี่อี้รู้สึกโกรธและสิ้นหวังที่แผนการของเขากำลังจะถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว เป็นไปได้อย่างไรมู่หยางถามด้วยความประหลาดใจแผนการของเราเป็นความลับไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวซูเหยาพูดเสียงเบาพวกเขาอาจจะรู้เรื่องราวของเราก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรบางอย่าง ซูเหยาหันไปมองหลงเทียนที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆท่านมีความเห็นอย่างไรขอรับ หลงเทียนมองไปยังทุกคนในถ้ำเขาไม่ตอบคำถามนั้นแต่เขากลับมองเข้าไปในดวงตาของซูเหยาและยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตรข้าก็อยากจะรู้ว่า เจ้าจะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่บีบคั้นเช่นนี้ ซูเหยารู้ดีว่าเธอไม่มีเวลาพอที่จะครุ่นคิดนานๆเธอจึงต้องใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อตัดสินใจในสถานการณ์ที่บีบคั้นเธอหลับตาลงอย่างช้าๆและใช้พลังของเธอในการมองเห็นความเป็นไปได้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เธอเห็นภาพของกลุ่มกบฏที่พ่ายแพ้อย่างราบคาบจากการต่อสู้กับขุนนางกังฉิน เธอเห็นภาพของมู่หยางและหลี่อี้ที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ในที่สุดและเธอก็เห็นภาพของรอยแยกมิติที่กำลังขยายตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ เธอสะดุ้งเฮือกเล็กน้อยและลืมตาขึ้นมาด้วยสีหน้าที่มีความมุ่งมั่นข้าตัดสินใจแล้วเธอพูดเราจะต้องปรับเปลี่ยนแผนอย่างรวดเร็วหลี่อี้มองเธอด้วยความสงสัยเจ้ามีแผนการใหม่หรือ ใช่ขอรับซูเหยาตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจแผนการนี้ไม่ได้เน้นการต่อสู้ด้วยกำลังแต่เน้นการใช้กลยุทธ์และจิตวิทยาในการทำให้ศัตรูต้องแตกแยกกันเอง เธอเปิดเผยแผนการใหม่ของเธอให้ทุกคนฟังเราจะไม่หลบซ่อนตัวอีกต่อไปแต่เราจะเปิดเผยตัวตนและปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นต่อสู้ไปกับเรา ทุกคนในถ้ำต่างก็มองหน้ากันอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ซูเหยาพูดเจ้าจะให้เราเปิดเผยตัวตนมันจะทำให้เราตกอยู่ในอันตรายสมาชิกกลุ่มกบฏคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้เราทำแต่เราจะใช้มันเป็นอาวุธซูเหยาอธิบายเมื่อเราเปิดเผยตัวตนและปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นมาขุนนางกังฉินก็จะไม่มีทางที่จะทำอะไรเราได้ เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะฆ่าประชาชนทั้งหมดได้และพวกเขาก็จะไม่มีทางที่จะจัดการกับเราได้ในภาวะที่ประชาชนกำลังยืนอยู่ข้างเราซูเหยาพูดต่อเราจะใช้ประชาชนเป็นเกราะป้องกันในการต่อสู้กับพวกเขา หลี่อี้มองไปที่สมาชิกในกลุ่มของเขาทุกคนต่างก็ดูเหมือนจะสับสนและไม่เชื่อในสิ่งที่ซูเหยาพูดแต่เขารู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูที่ไร้กาจนี้ได้ ข้าเชื่อในแผนการของเจ้า หลี่อี้พูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด ข้าจะทำตามที่เจ้าสั่ง มู่หยาง เฟิ่งหวง และหลินเซียวต่างก็พยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันพวกเขารู้ดีว่าแผนการของซูเหยามีความเสี่ยงสูงแต่พวกเขาก็เลือกที่จะเชื่อใจในตัวเธอและยอมรับในแผนการที่เหนือความคาดหมายนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มปฏิบัติการกันเลยซูเหยาพูดพร้อมกับยิ้มข้าต้องการให้ท่านมู่หยางไปปลุกระดมทหารที่ยังคงมีอุดมการณ์ในราชสำนักและข้าต้องการให้ท่านหลี่อี้ไปปลุกระดมประชาชนในเมืองหลวง ส่วนข้าและท่านเฟิ่งหวงเราจะใช้เครือข่ายข่าวสารของเราในการเผยแพร่ข่าวลือที่ทำลายขวัญของขุนนางกังฉินหลินเซียวกล่าวเสริม ซูเหยาพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีมากขอรับเธอพูดเราจะร่วมมือกันเพื่อสร้างเปลวเพลิงแห่งความหวังขึ้นมาอีกครั้งและนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้การตัดสินใจในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชะตากรรมของพวกเขาพวกเขากำลังจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดที่พวกเขาเคยเจอมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะพวกเขามีความหวังและความเชื่อใจที่พร้อมจะนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะในที่สุด ตอนที่ สี่สิบแปด ผู้กุมชะตา สายลมยามเช้าพัดผ่านเมืองหลวงนำพาเอาเสียงโหวกเวกโวยวายมากับสายลมซูเหยายืนอยู่บนระเบียงที่ซ่อนตัวของหอคณิกาเหมันรันจวนเธอมองไปยังเบื้องล่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น การลงมือของพวกเขาเริ่มขึ้นแล้วซูเหยาพึมพำกับตัวเอง ในขณะที่เธอเฝ้ารอคอยมู่หยางซึ่งปลอมตัวเป็นพ่อค้าที่เดินทางมาจากชนบทก็ได้นำเอกสารลับที่ซูเหยาปลอมขึ้นมาไปรายงานให้กับแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์ในค่ายทหารเขาอธิบายถึงแผนการของขุนนางกังฉินที่จะใช้ทหารในการทำสงครามเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งทำให้เหล่าทหารผู้ซื่อสัตย์ต้องหันมาต่อต้านการคอร์รัปชันในราชสำนัก ในเวลาเดียวกันหลี่อี้และกลุ่มกบฏของเขาก็เริ่มเผยตัวในเมืองหลวงพวกเขาไม่ได้ใช้กำลังในการทำลายล้างแต่กลับใช้คารมคมคายและอุดมการณ์ในการปลุกระดมประชาชนที่ถูกกดขี่ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องพวกเขายกย่องความกล้าหาญของมู่หยางที่กล้าต่อต้านการคอร์รัปชันในราชสำนักและประกาศว่าพวกเขาจะร่วมมือกับผู้ที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง การกระทำของพวกเขาเป็นไปตามที่ซูเหยาวางแผนไว้ทุกประการและเธอก็รู้ดีว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ที่ยากจะคาดเดา เฟิ่งหวงเดินเข้ามาหาซูเหยาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความชื่นชมข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะสามารถทำเรื่องที่ซับซ้อนถึงเพียงนี้ได้เขาพูดเจ้าไม่ได้แค่ใช้ไหวพริบแต่เจ้าใช้จิตวิทยาในการทำให้ผู้คนต้องเชื่อในตัวเจ้า ซูเหยาหันมามองเขาข้าก็แค่ทำในสิ่งที่ข้าต้องทำขอรับเธอพูดพร้อมกับถอนหายใจออกมาแต่ข้าก็รู้สึกหนักใจเหมือนกัน หนักใจเฟิ่งหงถามด้วยความสงสัย ใช่ขอรับซูเหยาตอบข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าข้าจะต้องแบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ข้าเป็นเพียงแค่นักฟิสิกส์คนหนึ่งที่ต้องการจะกลับบ้านแต่ตอนนี้ข้ากลับต้องมาเป็นผู้กอบกู้โลก หลินเซียวซึ่งกำลังนั่งดื่มชาอยู่ข้างๆเดินเข้ามาหาซูเหยาเขาเป็นคนที่มีใบหน้าจริงจังและไม่ค่อยแสดงความรู้สึกแต่ในตอนนี้ใบหน้าของเขากลับเต็มไปด้วยความสงสาร เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกหลินเซียวพูดเสียงเบาเราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้และเราก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้างเจ้าจนถึงที่สุด เฟิ่งหวงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยใช่แล้วเจ้ามีเราอยู่เคียงข้างเราจะไม่มีวันทิ้งเจ้าไว้ข้างหลัง ซูเหยารู้สึกอบอุ่นในหัวใจเธอรู้สึกเหมือนว่าเธอได้เจอครอบครัวใหม่ในโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้และความรู้สึกนั้นก็ทำให้เธอมีกำลังใจที่จะเดินต่อไป ในขณะที่ซูเหยารู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างหลงเทียนที่ยังคงเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆก็ได้ก้าวเข้ามาหาเธอเขายิ้มอย่างเป็นมิตรแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความฉลาดและลึกลับ เจ้าทำได้ดีมากหลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มแต่เจ้าก็ต้องรู้ด้วยว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนโลกของเจ้าไปตลอดกาล ซูเหยามองเขาด้วยความสงสัยท่านหมายความว่าอย่างไร เจ้าไม่ใช่แค่ผู้ที่มาจากต่างโลกหลงเทียนอธิบายแต่เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาแก้ไขความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เจ้าคือผู้กุมชะตาของทั้งสองโลกหลงเทียนพูดต่อและเจ้าคือผู้เดียวที่จะสามารถนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินได้หรือทำลายทุกสิ่งให้หายไป ซูเหยารู้สึกประหลาดใจในคำพูดของหลงเทียนเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะมีความสำคัญถึงเพียงนี้ ข้าข้าไม่เข้าใจซูเหยาพูดทำไมต้องเป็นข้า นั่นเป็นเรื่องที่เจ้าต้องไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองหลงเทียนพูดพร้อมกับยิ้มอย่างลึกลับแต่จงจำไว้ทุกก้าวที่เจ้าเดินมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งสองโลก และเจ้าก็ไม่สามารถที่จะหันหลังให้กับชะตากรรมนี้ได้ ซูเหยาเงียบไปเธอครุ่นคิดถึงคำพูดของหลงเทียนเธอตระหนักว่าภาระที่เธอต้องแบกรับนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยคิดไว้เธอไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อที่จะกลับบ้านอีกต่อไปแล้วแต่เธอต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของทุกสรรพสิ่งในทั้งสองมิติ ซูเหยามองไปยังท้องฟ้าในยามค่ำคืนเธอมองเห็นดวงดาวที่ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้าเธอนึกถึงเรื่องราวของวีรบุรุษในโลกเดิมของเธอและเธอก็รู้ดีว่าเธอต้องกลายเป็นวีรบุรุษคนนั้นเพื่อที่จะนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ เธอหันกลับมามองหลงเทียนหลินเซียวและเฟิ่งหวงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นข้าตัดสินใจแล้วเธอพูดข้าจะยอมรับในชะตากรรมนี้และข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าทำได้เพื่อที่จะนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ หลงเทียนยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจดีมากเขาพูดข้าจะคอยเฝ้าดูเจ้าผู้กุมชะตา การต่อสู้ครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซูเหยาได้ตระหนักถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ที่เธอต้องแบกรับและเธอก็พร้อมที่จะรับบทบาทนั้นอย่างเต็มใจเธอจะใช้ความรู้และพันธมิตรที่เธอมีในการต่อสู้กับความมืดมิดที่กำลังคืบคลานเข้ามา และนำแสงสว่างกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ ตอนที่ สี่สิบเก้า สู่การเปลี่ยนแปลง สายลมยามเช้าพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้ป่าเข้ามาในถ้ำลับซูเหยาลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆเธอมองไปยังทุกคนที่กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับเมืองหลวงใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวของเธอ ทุกคนพร้อมแล้วใช่หรือไม่ซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด มู่หยางหลี่อี้เฟิ่งหวงและหลินเซียวต่างก็พยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันพวกเขาได้เห็นถึงความสามารถของซูเหยาและเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอจะทำ ถ้าอย่างนั้นเราจะกลับไปที่เมืองหลวงซูเหยาพูดเรามีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมาย การเดินทางกลับเมืองหลวงเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยพวกเขามาถึงหอคณิกาเหมันรันจวนในช่วงเย็นและได้จัดการประชุมลับในห้องส่วนตัวของเฟิ่งหวง ข้าได้ข้อมูลมาแล้วเฟิ่งหงพูดพร้อมกับยื่นม้วนกระดาษให้ซูเหยาพวกขุนนางกังฉินเริ่มเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คาดไว้พวกเขากำลังวางแผนที่จะเปิดโปงและทำลายกลุ่มกบฏของหลี่อี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลี่อี้กำหมัดแน่นด้วยความโกรธเป็นไปได้อย่างไรเขาคำรามเรายังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวซูเหยาพูดพวกเขาอาจจะรู้เรื่องราวของเราก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรบางอย่าง ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองทะลุผ่านความมืดมนที่กำลังคืบคลานเข้ามา เธอเห็นภาพแวบๆของขุนนางกังฉินที่กำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและเธอเห็นภาพของหลี่อี้ที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ในที่สุด เราไม่มีเวลาที่จะต้องเสียใจอีกต่อไปแล้วซูเหยาพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดเราต้องลงมือทำอะไรบางอย่างก่อนที่จะสายเกินไป เธอเปิดเผยแผนการใหม่ของเธอให้ทุกคนฟังเราจะไม่หลบซ่อนตัวอีกต่อไปแต่เราจะเปิดเผยตัวตนและปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ไปกับเรา ทุกคนต่างก็ตกใจในคำพูดของเธอเจ้าจะให้เราทำอย่างนั้นได้อย่างไรหลี่อี้ถามมันจะทำให้เราตกอยู่ในอันตราย นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้เราทำแต่เราจะใช้มันเป็นอาวุธซูเหยาอธิบายเมื่อเราเปิดเผยตัวตนและปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นมาขุนนางกังฉินก็จะไม่มีทางที่จะทำอะไรเราได้ เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะฆ่าประชาชนทั้งหมดได้ เฟิ่งหวงมู่หยางและหลินเซียวต่างก็มองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าแผนการของซูเหยามีความเสี่ยงสูงแต่พวกเขาก็เลือกที่จะเชื่อใจในตัวเธอ ข้าเห็นด้วยกับแผนการนี้เฟิ่งหงพูดเราต้องใช้ความกล้าหาญและความจริงใจในการต่อสู้กับความมืดมิด ข้าก็เห็นด้วยหลินเซียวกล่าวเสริมข้าจะใช้ความรู้ของข้าในการเผยแพร่ข่าวลือที่จะทำลายขวัญของขุนนางกังฉิน มู่หยางพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันถ้าอย่างนั้นข้าจะไปปลุกระดมทหารที่ยังคงมีอุดมการณ์ในราชสำนัก ซูเหยามองไปยังหลี่อี้แล้วท่านล่ะขอรับเธอถามท่านพร้อมที่จะนำประชาชนไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หลี่อี้เงียบไปนานเขามองไปยังใบหน้าของซูเหยาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจที่อยู่ในใจของเขาอีกครั้ง ข้าพร้อมแล้วหลี่อี้พูดข้าจะนำประชาชนไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าทำได้เพื่อที่จะสร้างโลกใหม่ที่ดีกว่าเดิม ซูเหยารู้สึกโล่งใจอย่างยิ่งเธอได้รวบรวมมังกรที่เธอตามหามานานได้แล้วถึงสี่คนและเธอก็พร้อมที่จะนำพาพวกเขาไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ในคืนที่มืดมิดซูเหยามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอนึกถึงคำพูดของหลงเทียนที่บอกว่าเธอคือผู้กุมชะตาของทั้งสองโลก ข้ารู้แล้วว่าทำไมข้าถึงต้องมาที่นี่ซูเหยาพึมพำกับตัวเองข้าไม่ได้มาเพียงเพื่อที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นแต่ข้ามาเพื่อที่จะสร้างโลกใหม่และนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินให้ได้ เธอรู้สึกหนักอึ้งบนบ่าของเธอแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหันหลังให้กับชะตากรรมนี้ได้เพราะเธอคือคนเดียวในโลกนี้ที่สามารถแก้ไขมันได้ ข้าจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่ข้ามีซูเหยาพูดข้าจะใช้ความรู้จากโลกเดิมของข้าและข้าจะใช้พลังมิติที่ข้ามีเพื่อที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกนี้ เธอได้ก้าวเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ที่สำคัญกว่าที่เคยเป็นมาและเธอก็รู้ดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเธอเพียงคนเดียวแต่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของทุกสรรพสิ่งในทั้งสองมิติ ซูเหยามองไปยังแผนที่ที่วางอยู่บนโต๊ะเธอเห็นถึงจุดที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ด้วยหมึกสีแดงและเธอก็รู้ดีว่านั่นคือสถานที่ที่มังกรที่เหลืออีกสามคนกำลังอยู่ ข้าจะไปหาพวกท่านซูเหยาพูดเราจะร่วมมือกันเพื่อสร้างโลกใหม่ที่ดีกว่าเดิมและเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันได้ เธอได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่เธอพร้อมที่จะรับมือกับทุกอย่างที่กำลังจะตามมาและเธอก็พร้อมที่จะนำพาพันธมิตรของเธอไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป